สวัสดีเจ้า วันนี้แม่มดมาตอบคำถามที่หลายๆคนดูหนังเรื่องคังคูไบแล้ว ถามมาว่าวันที่นางเอกนะคะ ไปคุยกับไปได้พบกับนายกรัฐมนตรีทำไมนะเจ้านางเอกถึงไม่จิบชาอย่างนี้นะคะทำไมนางเอกถึงเทชาใส่จานแบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วดื่มชาจากจาน อืม อืม อ่านะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะเจ้า ซึ่งก็ตอนแรกก็คิดเห็นนะคะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจก็ไปตรวจสอบรายละเอียดนะคะ ก็อันดับหนึ่งคืออย่างที่พวกเรารู้นะคะ ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีชนชั้น มีการแบ่งชนชั้นทั้งสี่นะเจ้า ด้วยความที่นางเอกเป็นคนฉลาดมากนะคะ ความฉลาดของนางเอกนั้นมาพร้อมกับความคิดนะคะ ความนอบน้อมความเจียมตัวในในการทำทำงาน ไม่ใช่ว่าคนฉลาดคนเก่งนี้ต้องอวดแบบปีกกล้าขาแข็งอะไรอย่างแบบนั้น แต่ในฉากนี้บ่งบอกความฉลาดของนางเอกที่เจียมตัว แล้วก็เป็นการที่ให้ความเคารพนะ โดยที่นางเอกเป็นคนทำเอง เพราะวันนั้นฉากนั้นเนี่ย ประธานาธิบดีไม่ร่วมดื่มชากับนางเอกนะคะ เพราะว่านางเอกมาในฐานะของโสเภณี วิธีการที่นางเอกทำก็คือว่าถ้านางเอกดื่มชาจากถ้วยแบบนี้เนี่ย ถ้วยเนี่ยจะต้องทิ้งเลย เพราะว่าจะไม่มีใครใช้ถ้วยนี้ต่อ ฉะนั้นนางเอกก็เลยเทชานะคะ จากถ้วยไปที่จานรอง เพราะไม่มีใครที่จะดื่มชาจากจานรองในห้องของนายกรัฐมนตรี แต่มันเป็นการแสดงความเป็นของเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ ที่นางเอกนะรับรองได้ว่าคนที่เข้ามาในห้องนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่คงไม่ใช่โสเภณีนะคะ หรือว่าชนชั้นแบบนั้นถึงจะเข้ามาได้ ฉะนั้นก็จะมามีใครที่ดื่มชาจากจานแบบนี้ วัฒนธรรมการดื่มชานะคะ ไม่ใช่วัฒนธรรมของคนอินเดีย วัฒนธรรมการดื่มชานั้นเป็นของอังกฤษ เราจะเห็นว่าเป็นชาอังกฤษ ชาผู้ดีอังกฤษนะ ทุกวันนี้อังกฤษก็ยังขายชา ถือว่าเป็นชาพรีเมียมชาเกรดดีๆ แต่ว่าหลังจากที่อังกฤษเข้าไปยึดครองอินเดียก็ นำวัฒนธรรมมีการปลูกชา ในอินเดียนะคะแต่ในทุกวันนี้เนี่ย ประเทศที่ส่งชาออกอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่อินเดียนะคะก็คือประเทศศรีลังกาหรือเขาเรียกว่าซีลอนชาซีซีลอนเพราะว่าแม่มดเนี่ยเป็นคนที่ดื่มชาจะศึกษาเรื่องประวัติชาต่างๆนะคะในส่วนตัวก็ชอบ ชาในสไตล์ก็หลายอย่างนะคะชาจีนก็พอชอบอยู่แต่ว่าจริงๆแล้ว ชอบชาในสไตล์ของอังกฤษซึ่งมีความหลากหลายบอกว่าจะเป็นชา ของฝรั่งเศสที่จะมีการ blend ชอบชากลิ่นดอกไม้แต่อย่างเนี้ยชาอันนี้อันนี้เป็นชาลดไขมันนะคะ <laughs> เป็นชาของเราหลายๆคนก็ได้ชิมอยู่ อันนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะของ เอ่อการดื่มชาจากในหนังเรื่อง ที่กำลังโด่งดังตอนนี้นะคะแต่ก็แอบจะ หวังว่าหนังของเราที่จะออกมาหนังเรื่องนี้ก็คือ เอ่อการ legalize นะคะอาชีพขายบริการหรือว่าโสเภณีนะคะของแม่มดก็จะเป็น legalize เอ่อกัญชา ซึ่งมีความใกล้เคียงกัน ตรงที่ว่าเป็นพลังเป็นการต่อสู้ของผู้หญิง เพิ่นคองว่าเป็นอ่าพัน power woman นะคะยังไงก็ฝาก ทุกคนติดตามนะคะชมตอนนี้พี่อ๋องเร่งที่จะจัดตัดหนังให้เสร็จไวที่สุดโดยเฉพาะกระแสตอนนี้นะทุกคนก็ออกมาแต่งชุด อินเดียนะคะ แบบ เป็นกระแสมากเลยทุกวันนี้เราก็หวังว่าถ้าหนังเรื่อง Legalize Thailand หรือว่า Legalize Cannabis Thailand ออกไปก็จะทำให้คนทั่วโลกหันมาสนใจประเทศไทยด้วยเจ้า ขอบคุณเจ้า